สวัสดีครับชิน-ชินวุฒนะครับผมในเรื่องร้อยเล่ห์เสน่ห์ร้ายนะครับ ผมรับบทเป็นต่อ ซึ่ง character จะแบบแมนๆเป็นคนที่แบบรักเพื่อนห่วงเพื่อนปกป้องเพื่อนตลอดเวลา แล้วก็ เป็นคนชอบซ่อมรถ แอบหลงรักนางเอก แต่ได้กับเพื่อนงงเลย
อืม
แต่ก็ตามสูตรละครอะเนาะแต่ว่าก็ดีครับสนุกดีครับได้เล่นกับโนตด้วย ตื่นเต้น เพราะว่า ชอบ คือเขาเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามีความเป็นตัวตนสูงมาก และนั่นคือสิ่งที่เราชอบเกี่ยวกับเขาเรารู้สึกว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้แบบคล้ายๆเราไง
อืม
คล้ายๆเราตรงที่แบบ มีความเป็นแบบไม่เหมือนคนอื่นอะแล้วก็ชอบด้วยที่เป็นอย่างนั้น เลือกที่เป็นอย่างนั้นด้วย ก็เลย น่าจะสนุกครับ น่าจะสนุกเลย แล้วก็ส่วนตัวสนิทกับแอรินมากอยู่แล้ว ไม่เคยได้ทำงานด้วยกันเลย เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกันรู้จักมาหลายปีมาก เป็นครั้งแรกที่ร่วมงานกัน ซึ่งก็ดีใจครับ ตื่นเต้นมากที่ได้ทำงานกับแอรินสักที ถึงแม้ในละครจะไม่ค่อยได้ อยู่ฉากเดียวกันสักเท่าไหร่ แต่ว่าก็ดีใจที่รู้ว่าได้ทำงานกับแอรินด้วย
อืมอย่างตัวของคุณเองอะคะ
พี่พุทธอะฮะว่าสนิทสนมกันอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเคยไปเข้าคลื่นวิทยุ เคย ไปเข้ารายการเคยได้คุยกันไปงานเจอกัน แล้วก็มีคือในเรื่องตัวเมนผู้ชายก็มีกันอยู่สองคนนี่แหละแต่ผู้หญิงเยอะมาก
อืม
เพราะฉะนั้นก็ต้องเอ้ย เดี๋ยวนะ ต้องหาพวกหน่อยหาพวก ซึ่งคุยกันสนุกครับ เรากับพี่พุทธคุยกันสนุกเลย
อืมอย่าง character ของชินจะค่อนข้างแตกต่างจากชีวิตจริงไหมที่แบบว่าต้องซ่อมรถให้เป็นต้องอะไร
อ๋อ ก็มีอยู่เรื่องเดียวที่แตกต่างคือเรื่องรถเนี่ยแหละฮะ จริงๆเป็นคนชอบรถอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าก็ต้องไปศึกษาบ้างเพิ่มเติมว่าแบบ ท่าทางหรือนู่นนี่ แต่ว่าจริงๆชอบ character นี้เพราะว่าจริงๆมีรุ่นพี่คนหนึ่ง อย่างนี้เลยอะ
อืม
เสื้อผ้าวันนี้ผมแต่งตัวแล้วโอ้โหนี่มันพี่คนนี้เลยนี่หว่ามันเหมือนเลยทรงผมก็เลยแบบโอเควันนี้ขอ wet look นะเพราะแบบเหมือนพี่เขาเลย แล้วเราก็เลยได้แบบโอเค character ประมาณนี้เดี๋ยวจะดูพี่เขา เพราะว่าผมอยากเล่นให้ธรรมชาติที่สุด แล้วก็จะเก็บ
อืม
ท่าทางนู่นนี่นั่น มาเพื่อแบบดัดแปลงใช้เป็นตัวเรา ซึ่งจริง ๆ แล้ว inner ของมันไม่ค่อยแตกต่างอะไรเท่าไหร่เพราะว่าแบบมันแมนรักเพื่อนรักครอบครัวเป็นคนที่แบบยอมเจ็บแทนอะไรอย่างเงี้ยยอมแบบไม่เป็นไร กูเองอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ซึ่งก็จะคล้ายๆกับเราข้างใน แต่ว่าไอ้ภายนอกรูปลักษณ์ภายนอกนี่อีกเรื่องหนึ่งก็ต้องค่อยๆหา แบบหา character ของตัวเองให้มันเข้ากับเสื้อผ้าด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืมอย่างนี้ชินได้ดูเวอร์ชันเก่าไหมคะ
ไม่ได้ดูครับไม่ได้ดูไม่ได้มีโอกาสได้ดู
ไม่ได้ดู อืม
ใช่
ค่อนข้างที่จะแบบว่ากดดันไหมแบบถ้าแบบคนเอาเปรียบเทียบเวอร์ชันเก่า
ไม่ฮะ เพราะว่าผมเชื่ออย่างหนึ่งคือถ้าเขาเลือก ละครเรื่องนี้มาทำใหม่แล้วอ่ะเขาคิดดีแล้ว
อืม
เขาคิดดีแล้วสองเขาเลือก character มาแล้ว เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องกดดันน่ะเขาก็จะกดดันเราไม่กดดัน
อืม
สำหรับเรานะ ไม่รู้ว่าเขากดดันหรือเปล่าแต่ว่าถ้าผมมองในมุมผมผมจะรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นโอกาสที่ดี ผมจะมองว่าเป็นโอกาสที่ดี แล้วผมจะมองว่าเราก็จะทำให้ดีที่สุดในความสามารถของเราหนึ่งสองเขาคงเลือกเรา เพราะว่าเขาคงรู้สึกว่าเราเหมาะกับ character นี้อยู่แล้ว
อืม
ก็เพราะฉะนั้นจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
กับนทเองต้องมีกุ๊กกิ๊กกันจะเขินไหม
ก็มีบ้างมีบ้าง
<laughs> จะเขินไหม
ไม่เขิน ว่าจริงๆแล้วแบบ ว่าอารมณ์แบบ ฝรั่งฝรั่งคู่มั้ง ก็เลยแบบเรื่อง อะไรพวกนี้ มันก็ ไม่เขินไม่อะไรกันอยู่แล้ว ก็อาจจะมาเขินก็ตอนเพิ่ม inner เข้าไปนี่แหละผมว่ามันจะมาเขินตอนนี้แต่ซึ่งก็ดีครับเพราะว่าจริงๆมันก็ควรจะเขินกันอะถ้าคนเรามันชอบกันมันก็ควรจะเขินกันนึกออกปะเพราะฉะนั้นผมว่าก็ดีครับมีความเขินก็ดีครับ
อืม อ่า อืมอ่ะให้ชินฝากละครนิดนึงค่ะ
ฝากด้วยนะครับร้อยเล่ห์เสน่ห์ร้ายนะครับ เร็วๆนี้รับรองว่าสนุกสนานแน่นอน รับรองว่า ผมว่ามันเป็นการแบบการรวมตัวของคนแบบ รุ่นใหม่ที่เจ๋งๆอะ่ะ แล้วก็ผมว่าเป็นการรวมตัวของ คนพวกนี้ที่ผมว่าเหมาะกับ character มาก ผมบอกเลยว่าทุกที่เห็นนะ ที่ได้เวิร์กช็อปที่ได้อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าทุกคนเหมาะกับ character มาก แล้วก็ เป็น ไม่รู้นะผมกับโน้ตผมรู้สึกว่ามันจะน่ารักอะ สำหรับส่วนตัวนะผมคิดภาพผมเห็นภาพอะว่า เรากับโน้ตแม่งน่าจะน่ารักเลยอะน่าจะน่ารักเลยใช่ครับ
อืม ลุ้นแบบว่าจะเป็นคู่จิ้น
ผมว่าน่าจะน่ารักอะเอางี้ก็ติดตามแล้วกันว่ามันจะน่ารักแค่ไหน
เออ อือหือ
ครับ
ขับรถเอง
yes.
เอ
ขับ